อายุเยอะแล้วจะทำธุรกิจออนไลน์ยังไงดีครับ หลายคนบอกโอ้ยยุคนี้ไม่ใช่สำหรับฉัน ฉันเนี่ยทำออฟไลน์ทั้งชีวิตจะมาทำออนไลน์ได้ยังไง ออนไลน์เป็นสำหรับเด็กรุ่นใหม่ที่สามารถทำได้ฉันอายุเยอะแล้วไม่ใช่หรอกครับ เด็กก็อาจจะมีสิ่งที่มากคุณเขาเกิดมากับสิ่งนี้ เกิดมากับออนไลน์ แต่สิ่งที่คุณมีได้มากกว่าเด็กยุคปัจจุบันเลยคือประสบการณ์คือความเก๋าเกมครับนี่คือสิ่งที่เด็กยุคใหม่ตามคุณไม่ทันเอาประสบการณ์เอาความเก๋าเกมนี่แหละครับเอามาทำเป็นคอนเทนต์ครับเอามาเป็นจุดแข็งเอาสิ่งที่คุณเห็นว่ามันเป็นจุดอ่อนนะการที่คุณอายุเยอะแต่เอาสิ่งนั้นมาเป็นจุดแข็งสามารถเรียกเงินทำเงินได้เหมือนกันครับแต่จุดหลักสำคัญเลยนะไม่ว่าคุณจะเป็นอายุน้อยหรืออายุเยอะนะครับผมจะบอกเคล็ดลับของการทำออนไลน์เลยคือคุณต้องยืนระยะให้ถึงคุณต้องอย่าล้มเลิกง่ายๆอุตส่าห์ทำคลิปมาดีมากเลยมีคนดูสิบคนครับรู้สึกท้อแท้ในใจรู้สึกท้อแท้รู้สึกไม่ไหวแล้วคุณคิดอย่างนี้นะต่อให้ฉันทำมาคลิปมาดีแล้วคนดูแค่สิบคนแต่ถ้าสิบคนนี้ได้ประโยชน์ ก็ยังคุ้มถูกปะ คุณลองคิดดูสิวันนี้คุณไปเปิดร้านร้านหนึ่งคุณไปแหกปากหน้าร้านเผลอคนเข้าร้านคุณอาจจะไม่ถึงสิบคนในวันแรกเลยซ้ำไปนี่คุณทำคอนเทนต์วันแรกมีคนดูตั้งสิบคนนะคุ้มไหมล่ะครับเหมือนเปิดหน้าร้านแล้วมีคนเข้ามาหาร้านคุณตั้งสิบคนนะคุ้มจะตายครับ ดังนั้นจงจำไว้ว่าประโยชน์ที่คุณได้คุณไม่ได้แข่งขันกับใครคุณไม่ได้แข่งขันกับยอดวิวแต่คุณแข่งขันกับใจตัวเองครับที่จะทำไงให้คุณมีความสุขกับทุกยอดวิวที่มันจะเข้ามากับทุกยอดเงินที่มันจะเข้ามากับทุกยอดขายที่มันจะเข้ามาและคุณยืนระยะไปสักพักเชื่อผมนะตอนนี้คนตามผมเยอะมากผมทำเงินจากออนไลน์เยอะมากเชื่อผมว่าทำตามอย่างเงี้ยไปสักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวยอดมันจะเพิ่มมากขึ้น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 ไปเองถ้าคุณยืนระยะถึงครับ อย่าล้มเลิกไปก่อน ถ้าคุณสนใจว่าวิธีการจะทำยังไงคุณสามารถไปติดตามได้ที่ YouTube ผมมีคลิปวิดีโอเป็นพันคลิปวิดีโอที่คุณสามารถไปดูได้ฟรีๆโดยไม่ต้องเสียเงินครับและถ้าคุณสนใจความรู้ใหม่ๆทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งคุณสามารถติดตามที่ไหนอาไซ Bank Supakit ครับทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งผมจะส่งคลิปส่งไลน์ไปบอกคุณว่ามีคลิปใหม่มีความรู้ใหม่มีความรู้ฟรีๆใหม่และจะเป็นอาหารสมองในตอนเช้าของคุณทุกวันครับ